สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ย ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเกิดกับตัวผมเอง เมื่อแปดปีที่ผ่านมา ผมได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนผมได้แนะนำให้ผมรู้จัก หลังจากนั้นผมได้ติดต่อกับเธอตลอดมา ในตอนนั้นตัวผมเองทำงาน ส่วนเธอกำลังเรียนอยู่ สิ่งที่ผมทำได้คือ ทำหน้าที่ไปรับไปส่งเธอเป็นประจำ จนทำให้เราสนิทกันมากขึ้น เธอมักชอบชวนผมไปเที่ยวไปทำบุญไปไหว้พระอยู่เป็นประจำ จนทำให้เราสองคนซึ่งสนิทกันมากขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอกับผมได้ไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน ผมเห็นรอยยิ้ม เห็นเสียงหัวเราะ มันทำให้ผมมีความสุขมาก และเกิดเป็นความผูกพันที่เพิ่มขึ้น และกลายเป็นความรู้สึกที่คนอื่นเรียกมันว่าความรัก สิ่งหนึ่งที่ผมและเธอจะทำกันเป็นประจำ คือการโทรศัพท์หากันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าผมจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เธอมักจะถามผมว่าทำอะไรอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร บางทีเราก็ทะเลาะกัน เพราะความรักที่ห่วงมากจนเกินไป ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ชอบการถามอะไรซ้ำๆซากๆ แต่ผมก็รู้ว่าสิ่งที่เธอทำกับผมนั้น มันคือความรัก ผมอาจจะทำอะไรลงไปในสิ่งที่เธอไม่ชอบ แต่ผมขอใช้ตรงนี้ บอกกับเธอว่าผมขอโทษที่ผมทำอะไรกับเธอลงไป จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป เธอใกล้จะเรียนจบ และเธอก็ต้องไปฝึกงานที่กรุงเทพ มันทำให้ผมรู้สึกว้าเหว่อ้างว้าง เมื่อเวลาไม่มีเธออยู่ใกล้ สิ่งที่เราสองคนเคยทำอะไรด้วยกัน มันก็เกิดห่างเหินเกินไป เพราะเธอก็ต้องไปฝึกงานเพื่ออนาคตของเธอ จากวันนั้นมันจึงทำให้ผมคิดถึงเธอมาก ในช่วงเวลาที่เธอฝึกงาน มันทำให้ผมคิดอะไรไปหลายอย่าง ผมคิดว่าเธอจะไปมีคนใหม่ จะไปทำอะไรกับใครที่ไหน ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่แสดงความรักแบบอ่อนโยนไม่เป็น เธอมักจะด่าผมเป็นประจำ ว่าผมทำแต่รถไม่มีเวลาให้ เมื่อเกิดเรื่องราวแบบนั้น ผมกับเธอจึงมีปัญหากันมาตลอด และวันที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น วันที่สี่มิถุนายน ผมกับเธอได้ทะเลาะกันหนักมาก เรื่องราวเหล่านั้นมันทำให้ผมน้ำตาตก และผมคิดว่าเธอกับผมคงจบกันแค่นี้ แต่ความผูกพันที่เราคบกันมาเป็นเวลาแปดปี ก็สามารถจะยื้ออะไรบางอย่างไว้ได้ ผมรู้ตัวดีว่าวันเวลาเหล่านี้สิ่งที่ผมเป็นอยู่มันคงเป็นแค่ความผูกพันมากกว่าความรัก ความฝันที่ผมกับเธอคิดเอาไว้ มันจะไปได้อีกนานสักเท่าไหร่ เพราะทุกวันนี้ตัวของผมเองก็สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก ผมไม่รู้ว่าเธอจะเอายังไงกับผม แต่ผมอยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ผมรักเธอมากที่สุด สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับเธอผ่านเรื่องราวเหล่านี้ว่า สมาย เต้ยรู้ว่าสิ่งที่ไมค์คิดมันคืออะไร แต่ถ้าเต้ยขอถามคำเดียวว่า ระยะเวลาที่เราคบกันมา มันไม่มีค่าอะไรเลยใช่ไหม เต้ยทำทุกอย่างก็เพื่อไมค์ ทุกวันนี้เต้ยรู้ว่าไมค์กำลังมองหาอนาคตของเต้ยอยู่ แต่ไมค์ก็ต้องเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลา แต่ถ้าไมค์คิดว่าสิ่งที่ไมค์กำลังทำอยู่นั้น มันดีสำหรับอนาคตของตัวไมค์เอง เต้ยก็ขอให้ไมค์มีความสุขกับสิ่งที่ไมค์เลือกมากๆนะ เต้ยรักไมค์นะ สมาย ผมก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องส่วนตัวของผมเอง แต่ผมก็อยากจะต้องการให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการได้มองถึงความรู้สึกของตัวผมเอง สวัสดีครับ